บักจอย มึงเป็นหยังคือบอกกลับบ้าน หึ
อ๋อ คือรถประจำทางเนี่ยมันเสีย อ้ายก็เลยถ่ายมันสอนมันแล้วก่อนไง
ฮะมึงคือบ่โทรมาบอกกู
โทรศัพท์แบตเหมือนพอดีเลย
โทรศัพท์แบตหมด
อืม
แล้วมึงไปนอนแนวใดมาหึ หึมึงไปนอนแนวใดมา
อ๋อ อ้ายก็ไปนอนอยู่ปั๊มน้ำมันไงแล้วก็ถ่ายมันเศร้าอ้ายก็เลยโบกรถกลับมา จังสิล่ะไผบ่แม่นอ้ายอ่ะบ่เข้าใจดอกว่ามันลำบากลำบนแท้ใดน่ะ
มึงบ่ตัวกูเด้ มึงคิดว่ากูสิเสือมึงบอกเหตุผลป้อยๆของมึงนั่นฮะ
เจ้าเอาอ้ายไปสาบานอยู่ไสก็ได้
หึ
อ้ายบ่ตัวแน่นอนถ้าอ้ายโกหกนะขอให้อ้ายเมียเป็นไปเลย
อืมได้ ได้เลย
แน่นเจ้าคือมาตาฮักแท้ ไหนหอมจักบาทหน่อยดู
อุ้ยสิบ้าบ่อ้าย นี่มันที่สาธารณะเด้ เดี๋ยวชาวบ้านเขาสิสาเอา
อุ้ย ความฮักของอ้ายเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าคำเว้าคำสาของชาวบ้านอีก
คันเมียอ้ายรู้เนี่ย มันสิลำบากเด้
โอ้ย เมียเม่ออยู่ไสล่ะอ้ายบ่มีเมียอ้ายโสดอ้ายโสดมามาหอมแหน่
บ่เอาอายเขา
ไหนหอมตรงไหนก่อนหอมตรง อุ้ยหอมมาทั้งโตเลยได้บ่
อายเขา
งามแท้ ปาดแขนโขนกันใหญ่ไปหมดเลย
มึง กูเห็นผัวมึง แต่ว่ากูเบิ่งไกลๆนี่กูก็บ่แน่ใจคือกันว่ะ
แมนมันติเอ้ย
เออแม่นอีหลีแต่ว่ามึงอย่าไปบอกมันเด้อว่ากูเห็นกูสั้นกูตายแท้ๆเลย
ก่อนมันสิเฮ็ดอิหยังเจ้านั่นน่ะมันสิตายคามือกูก่อนละบัดนี้บักจอย บักจอย มึงไปใส่มา มึงนั่งเลย มึงนั่ง Sit down now มึงไปใส่มา หืม
โอ้
หืม
ย พอดีบักหมามันเอิ้นไปเที่ยวบ้านมันกันเลยไปหามัน
มึงไปนั่งบักมาดีๆติ หืม
อีหลีจ้า
แต่ว่ามีคนเห็นมึงเนี่ยอยู่กับผู้หญิงสองต่อสอง หืม
อ๋อ สงสัยตอนนั้นนะบักหมามันปวดขี่แม่นบักหมามันปวดขี่แน่ๆเลยแล้วมันก็เลยไปขี่แล้วที่นี่อ้ายก็เลยอยู่กับเมียสองต่อสอง ต้องมีคนเห็นแล้วก็เข้าใจผิดแน่ๆเลย
เอ้า บักหมานมันมีเมียแต่ตอนใด คือกูบ่รู้ อ่ะ จังสั่นมึงโทรหาบักหมานเลย ให้มันมาหากูเดี๋ยวนี้ โทร โทรมาเดี๋ยวนี้เลย
ฮัลโหลหมา
ฮัลโหลหาสแต็กยังไม่ยังกดเบอร์เลยกดเบอร์
อะไรหยัง เอาจริง ขอโทษ
โอ๊ยขึ้นล้นแต่วะ
หมาน
บักหมาน มึงมีเมียแล้วติ
นี่เหรอครับ
มีแล้ว แล้วเป็นอย่างกูบ่รู้เลยหึ
มีแล้วอีหลีนะครับ แต่ผมเก็บไว้เป็นความลับ ก็บ่ได้บอกผู้ใดเดะครับ
มึงสิเก็บเป็นความลับหาสแต็กหยังกับเมียมึงอะน่ะหึ
โอ้ ก็บอกแล้วว่าบ่ได้บอกผู้ใด แต่ ผมอะบ่รู้ว่าสิแต่งหรือเปล่า <laughs> ก็เลย ไปหาพ่อแม่เขา พ่อแม่เขาบอกว่าผมมันจน ก็เลยว่าสิไปหาเงินมาแต่ง จั่งว่าก่อน หาเงินมาหลายหลายก่อน
ว้าที่มึงเว้าเนี่ย แม่นอีหลีติ
<laughs> จริงแท้แน่นอนครับ
มึงบ่ตัวกูติ หึ
บ่ได้ตั๋วครับ ผมเว้าอีหลีเดะครับ จริงแท้แน่นอนครับผม
ที่มึงเว้ามานี่เป็นเรื่องจริงแม่นบ่
เอ้า ก็บอกเมื่อกี้แล้วครับว่าจริงครับผม
ถ้ามึงตัวกู กูเฮ็ดมึงตายเลยเด้อ
โอ้โฮ ต่ำจั่งซั้นเลยบ่
บักหมาน
อิหยัง
เบิ่งกูสิพาไปเบิ่งอย่างหนึ่ง มานี่
เบิ่งหยัง
ลุกขึ้นมา
กูบ่ไป
เออลุกขึ้นมาโลด
เอ้า
ฟังมึง เมียมึง ไปเฮ็ดหยังในห้องน้ำวะ ก็บ่รู้คือกัน เมียมึงเข้าไปเฮ็ดอิหยังในห้องน้ำวะ กูก็บ่ฮู้คือกัน ยามมันสูนให้กูนะ มันจับผิดกูนะ แต่ว่ามันเฮ็ดหยังกูบ่ได้ไง กูมีเหตุผลให้มันตลอด มันก็มักเข้าไปในห้องน้ำเนี่ย มันย่างออกไปจั่งซี้ มันก็มีความสุขซุเที่ยวเลย
เมียมึงนี่โรคจิตปะวะ เขาไปมีความสุขในห้องน้ำแต่ยังว่า คนเฮา
ที่รักจ๋า
อืม
มื้อนี้เนี่ยมันเป็นมื้อดีของเราสองคน มันเป็นมื้อครบรอบแต่งงานของเราสองคนเด้
อ๋อมันก็เก่งเนาะจำได้นั่น
ก็จำได้ละเนาะ คันจำบ่ได้อ้ายก็ถืกฆ่าตายเท่านั้นตัว
ดีละจ้าที่มึงจำได้ชีวิตของมึงสิได้ปลอดภัย
เออ เจ้าของเขามีเรื่องสิถามเจ้าของนะ เห็นสู่เที่ยวนี่สิคุยเจ้าของสู่เที่ยวเลยนะ แต่ว่าเห็นเจ้าของเนี่ยอารมณ์เสียหงุดหงิดตลอด มื้อนี้เห็นอารมณ์ดีก็เลยอยากถามเนี่ยถามได้บ่
สิถามอีหยังถ้าตอบได้ก็สิตอบให้
คือเขาอ่ะ เห็นเจ้าของนะ เวลาเครียดกับเขาเวลาทะเลาะกับเขานะ เจ้าของมักเข้าไปในห้องน้ำแต่กลับออกมาเจ้าของกลับมีความสุขตลอดเลย
เอ้า กูก็เข้าไปทำความสะอาดห้องน้ำแหน่
ทำความสะอาดห้องน้ำแล้วมันสิมีความสุขจั่งใด
ก็เพราะว่า เวลากูทำความสะอาดห้องน้ำถูพื้น ขัดโถขี้ ก็ใส่แปรงสีฟันของมึงจังไดล่ะบักจอย
ใช่แปรงสีฟันกูครับโถขี้ หัวเน่าเลย
ฝากติดตามพวกเฮาในรายการไทบ้านเดอะสตอรี่
และก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งข้างทึ่งเพื่อบ่ให้พลาดการติดตามของเรานะครับ
แล้วมึงเป็นหยังคือบอกกลับบ้านฮะ
อ๋อ กับกูเบิ้งนี่ไงไทบ้านเดอะสตอรี่อยู่มัน
อ๋อ รายการมันม่วนเนาะไปเบิ่งกันไปไปไป
มวน โอ้ย